อันนี้รีวิวที่จอดรถ รีวิวสวนสัตว์ เปิดเขาค้อนะคะ ก็จะมีที่จอดรถ ข้างหน้านะคะ มีให้จอดตรงนี้ แล้วก็ ถ้าจะเข้าไปดูข้างในก็คือต้องเดินอย่างเดียวนะคะ ไม่ให้เอารถเข้าไปแต่ว่า ขาไถแผ่นดินเอาเข้าไปได้เนาะ เข้าไปได้เลย ลึกมากเข้าไปข้างในสัตว์เยอะนะคะ การแก้ปัญหา
มีอะไรครับ
เห็นไหม
ไหน คืออะไร
ไก่
ไหน
สีทอง
ไอ้ทอง
โอ้ไก่สีทอง เออ
<laughs> ทองตรงไหน
ไก่สีอะไร
ไก่สีทองอะไก่สีทอง
ไก่สีเทา
ใช่
เทาครับ ไก่กิน
เออนะ
ทานด้วยไก่กินข้าวยัง
ฮะ
ไก่กินข้าวยัง กินข้าวเที่ยงยัง
ยัง
นะ
ไก่ ไม่เป็นไง
จะไปยังไงเนี่ย
จะไปยังไงเนี่ย
เออทำไงอะไปดิทำไปดิทำให้ดูดิ
เออ ทำไงอ่ะ
อ่ะไปเร็ว ยกขึ้นไปได้
ลงก่อนไหม แม่ว่าแผ่นดินลงก่อนไหม
ลงจากรถ แล้วก็ดึงรถขึ้นไป
ลงจากรถก่อนไหม
ไม่ตัวลงก่อนตัวลงจากรถ
ตัวลงออกมาจากรถก่อน เออ ออกมาจากรถ
ไปดินลงมาจากไม่ใช่
ออกไม่คนออกมาจากรถก่อน ไม่ใช่
ทางนี้
ขึ้นไปฝั่งนู้น
อ่ะขึ้น
ไปดินลงจากรถก่อน แล้วค่อยเอารถขึ้นถือรถขึ้น
อ่ะดึงรถไป เอารถไปด้วย
เอารถขึ้นไป
เอารถไปด้วย
แบก รถขึ้น
เออ ลากขึ้นไป
ทาง
โอเค เก่งมาก
เมื่อกี้มันสูง ขั้นมันสูง
ไปทางไหนดี ไปทางนี้
โอ้ มันกว้างมากเลยนะเนี่ย
นู่นไปทางนี้ ไปทางนี้ นี่
เอานะ
ไม่ไปทางนี้ดีกว่า มันมีตัวนู้นนะมีสัตว์นู้นนะ อยู่ในกรงนะ
เออนั่นน่ะ
แม่จับลูก
แผ่น
จะลงเขา
ใจเย็นๆแม่วิ่งไม่ทันนะ เบรกว่างเบรกยังไง เออ
ค่อยๆไปแบบนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะลงเขา
ค่อยๆไปนะ ดูข้างหน้า ไก่สีอะไรอ่ะ สีอะไร <laughs> สีทองต่างอันสีทองนั้นก็สีทองหมดเลยอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนนู้น
ดูนะ ดูมันจะมานะ
โอ๊ยเหนื่อยแล้วอะ
ดู มันจะมา
เสียงอะไรอะ
ตัวใหญ่เลยนะ อยู่ในอ่างอ่ะ มันอยู่ในอ่าง
มันเป็นอ่างเอาไว้ทำอะไรอะ
ไก่ ไก่
เฮ้ยมันบินมาหาแผ่นดินหรือเปล่า นกแก๊กนกแกง ใช่แผ่นดินเฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ที่ร้อง ตัวไหนอะ นกกกนกกระหังเหรอหังหัวอ่างงอหัง <laughs> ไม่ใช่กระหัง <laughs> เอาตัวนี้ เอามันไม่ร้องแล้วอ่ะ
มาหาแผ่นดินแล้ว
เฮ้ยมาหาแผ่นดินมาหา
กินไร นกเงือก นกเงือก
กินไปแล้ว
<laughs>
ตัวเดียว
ฮะ กลัวเหรอเฮ้ยหนาวหนาวมาหาแผ่นดินแล้ว อยากคุยด้วย
อยากคุยด้วยเหรอ
ใช่ มาแล้วมาแล้วมาหาแล้ว มาคุยด้วยหน่อยมาคุย <laughs> มาคุยด้วยหน่อยเนี่ยอยากคุยด้วย อุ้ย <laughs> กลัว ตัวอะไรอ่ะพ่อจะพาไปดูตัวอะไรอ่ะ โอ้ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะแผ่นดิน ต้นไม้สวยมากเลย เขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะ ต้นไม้เรียกว่าต้นไม้ <laughs> ต้นอะไรวะ ใช่เหรอ มันคืออะไร เห็นหรือยังนะบอกว่าเห็นนะ
เหนียว มันอยู่ข้างใน ข้างใน มีกี่ตัว
มีกี่ตัว
มีกี่ตัวนับดิ
สองตัว
นั่นอะ
นี่ไง
เมื่อยไหมแผ่นดิน เมื่อย
ต้องมาเอานี้ก่อนนะ
เหนื่อย
ครับ
ไปอีกเหรอลูก
ใช่ไม่อีก
ชอบไหมครับ
ทางนู้นก็มีด้วยนะ
ต้องหมอขึ้นหน่อย
เนี่ยเห็นไหม
อีเห็น
เห็นไหม
น่ะเห็นไหม
พ่อ
เอ้ย
ขอทางหน่อย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ทางนู้นน่ะ โน่นน่ะมา ทางนี้ ด้วยเนี่ย
แมว
มันเอก
แมวนะ
มันเอก
มันแอบ
มันเอก
มันคืออะไรอะแมวเป้าหรือเปล่าเฮ้ยมันทำไมเฮ้ยมันขู่ด้วย
แมวดาว
มีเรา ทางนี้ก็มี อยู่นะ
ลายมันชัดมากเลยเนาะ
ไม่เสือ เห็น
เอาไว้
อีเห็นจริงๆเหรอ
เอาไว้น่ะ
นอนห้อยขาอยู่เห็น
อีเห็นธรรมดาจริงๆด้วย ไม่อีเห็นไม่พิเศษ
เอาไว้น่ะ
นอนห้อยขาอยู่เห็น นอนตัวบักใหญ่เลย
เห็นเห็น เห็นอะไรเนี่ยเห็นหาง ไหนอะ
นอนก็ตรงนี้ ขอนไม้
มันคือแล้วมันหัวมันอยู่ไหนอะ
นอนหดหัวเลย มันคืออีเห็น
เอาไว้น่ะ
เห็น
ใหญ่อยู่นะ หมดยังอันนี้มีไหม เออเนี่ยตัวที่อยู่นั่นน่ะมันคือแมวดาว เออมันคือแมวดาวตัวที่มันลายชัดๆอะ มีไหม
ในกล่อง
มีเหรอ
นะ
กล่องไหน
ในกล่อง
เออ
เอาไว้ดูตัวเดียวนะ
น่ะ หมดหรือ
ตอนเนี้ย
พอหรือยัง
มันแล้ว
ไปได้อยู่
พอแล้ว
ก็จะไปกวาด
กลับกันไหม กลับบ้านไหม
ไม่กลับ ดูเฉยๆก่อน
ดูเฉยๆก่อน
เนี่ย เอาไว้นะ เอาไป เอา เดี๋ยวนะ ไม่กลับเรา ดูเฉยๆ
กลับไหม
ไม่กลับ
<laughs> พ่อไปตามพ่อไหมเฮ้ยนู่นนู่นนู่น
ตรงไหน
นู่นน่ะ
ทางนี้ก็มี
ใช่
เห็นไหม
โอ้ยมันอยู่บนอะไรข้างบนเลยใช่ไหม โอ้ no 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 ไม่ไปแผ่นดินไม่ไปไปกับพ่อไปกับพ่อดีกว่า
ไปทางนู้นก็ได้
ยังเรายังไม่ได้ไปทางนู้นเลยลูก
ฮะ
เราดูทางนู้นก่อน
ทางไหน อุ้ย เนี่ยเห็นไหม
เห็นครับ
อยากไปทางนู้นน่ะ อยากไปตรงนู้นน่ะ
เดี๋ยวพ่อพาอ้อมไปทางนู้นไง
แผ่นดินอย่างนี้เข้าไปอ่ะ
อย่างแง่เข้าไป มันกำลังกินอาหารอยู่นะเห็นไหม
เนี่ย
อ้าวแผ่นดินเดิน ไป
เดินได้ ไป ไป นี่ ใหญ่ๆเลยอ่ะ
มันกิน อะไร มันกินหญ้าเฉยๆ อุ้ยยาวมาก
แผ่นดินอยากไปหา แผ่นดินอยากไปหา
ไม่มี
อยากไปหาอะไร
ข้างในไม่มีเลยครับอันนี้มี
เก้งเนื้อทรายกวาง อุ้ยนู่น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 
ไปดูนี่ก่อน นี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวสีดำอ่ะ ตัวสีดำคืออะไร อันนี้อะไร อันนี้เก้งหรือฟาน อ๋อเนื้อเก้งเนื้อฟานเนี่ยนะ เนี่ย ด้วยไม่กลัวเลยนะน่ะ มาทำอะไรลูก มาทำอะไร นี่ ยังไม่มาเดี๋ยวอาหารก็มากรงนั้นได้แล้ว หนูยังไม่ได้ แสดงว่ามีอะไรชะนีเหรอ ไม่ได้ ไปดีกว่า
ทำยังไง
<laughs> อ่ะ skill การ
ทำยังไง
ใช้ขาไถของแผ่นดิน
โอ้ตรงไหน
เราจะลงไปยังไงดี
ลงยังไงล่ะ จะลงไงทำยังไงเออ
อันนี้
เข้าไปไง
มีน้ำด้วยนะน้ำ
ดูทางด้วยนะ
โอ๊ย มันลงไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้
ร้อนหรือยัง เหนื่อยไหม ร้อนหรือยัง ถอดเสื้อไหม
เอ๊ะเห็นไหม นี่นะ นี่ก็มี
ไปดูอันอื่นครับไปดูอันอื่นเยอะแยะเลย
อัน ไหน
ครับ
ทางนี้ ไม่นะ
ทำได้
ทำไง
ทำได้ทำไง ดูครับ
คุณค่อย ไม่วิ่งเลยนะ
ถ่ายแรงนะ
ก็กลัว
บ๊ายบาย
เอาไม่ดูแล้วเหรอ อุ้ย เฮ้ยมันใส่กางเกงในด้วยเหรอพ่อ เอา มันเป็นขาวๆอ่ะเอา ฮะ กระจู <laughs> กระจู
อันนี้ตัวเมียมั้ง น่าจะเป็นตัวเมีย
มันเอ๋มั้ง
หันหน้ามาหน่อย
ดูมันทำอะไร สวัสดี นายชื่ออะไร
มันเกาะกงมันบอกว่าช่วยด้วย
โอ้ยลิงขี้ดื้อนะ
ลิง
มีกี่ตัวนับดิฮัน มีกี่ตัวนับดิ
มันจะกูจะเอามือแตะปากนะ ชะนีมันโหน
นู่นนู่นนู่นกำลังโหน
ดูนั่นมันขี้ดื้อ
เนี่ยแล้วก็เชียก็เลยปล่อยมา
เนี่ยเห็นไหมชะนีหน้าสีดำเนี่ยมันบังอยู่ หน้าสีดำเมื่อกี้โหนเก่งมากแต่ถ้าลิง
มันขึ้นบนฟ้าได้
เนี่ย มันถ้าลิงมันจะเป็นหน้าสีขาว ลิงอ่ะหน้าสีขาวแต่ว่าชะนีหน้าสีดำ
ตูดแดง
<laughs>
ก็ตื้อเลี้ยงนะแล้วจะ
โอ้ดูมันเล่นเก่งมากเลยนะดูสิ โอ้ มันแข็งแรงไหม โอ้มันกระโดดอ่ะโอ้โหกระโดดเก่งเลย ชึบอุ้ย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 โอ้
อุ้ย โชว์โชว์
ดูสิดูสิดูมันกระโดดแล้วนะดูนะ
ว้าว
โอ้ โอ้ ลูดเสาแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ย
โอ้ โอ้ มันร้องแล้ว
<laughs> เออ เฮ้ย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  ไม่ ไม่ไม่ทัน เอาขาขึ้นด้วยนะ มันคือ นกยุงนกหรือยุงล่ะ
นกมัน นก นกเขือเทศ นก นก นกอะไรนก กิน เขือเทศ
นกเขือเทศอะไรอะ
เขือเทศ เขือเทศแบบนี้ใช่ไหม
นกเขือเทศอะไรวะ พ่ออะไรอะไรอะไรเทศเทศนะนกอะไรอะกระจอกเทศมะเขือเทศ
เขือเทศ กระจอกเทศ
นกเขือเทศ จะบอกว่านกกระจอกเทศใช่ไหม
กระจอกเทศกระจอกเทศ
<laughs>
ไปดูทางนู้นกันนะ
เรือใหญ่มาก หางยาวมาก
จะไปทางนู้นไหม
มานี่มานี่
ไม่ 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 ไม่
ร่มรื่นนะคะ อันนี้เดือนมกราไปเดือนมกราแล้วเนาะ ก็ยังเขียวอยู่ ก็ยังเขียวอยู่แต่ว่าโซนอื่นคือ ไม่เขียวแล้ว แต่ตอนนี้คือต้นไม้เขียวอยู่เลยแบบหญ้าเขียว
ให้คุณไป ให้คุณไปก่อนนะ ให้คุณไปก่อนนะ
เออพ่อรีวิวสวนสัตว์เขาค้อหน่อย มีอะไรบ้าง
ที่เรามาดูนะครับ มีกวาง มีเก้ง มีเลียงผา มีเม่น มีหมีควาย แล้วก็นกยุง แล้วก็ไก่ฟ้า
ไก่หลายๆชนิดเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็นกพวกนกเงือกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ตรงนี้เป็นนกยูงอันนี้แค่ส่วนข้างหน้า มีเข้าไปอีกข้างในเยอะ
ก็มีด้านหลัง มีลิงครับมีลิง
หลายหลาย
มีสถานีลิงมีชะนีด้วย
เออมีลิงแล้วก็มี ชะนีด้วย ใช่ กว้างมากแล้วก็ อยู่ได้ทั้งวัน อากาศดีมาก
อากาศดีครับแล้วก็พื้นที่ร่มรื่นมากครับ
อยู่ได้ทั้งวัน คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้10เลยครับ
<laughs> เอ้ยไปเลย ลมเย็นมาก เอาขาขึ้นด้วยนะ